สวัสดีค่ะ วันนี้แอมจะมาบอกวิธีนะคะ การอัดคลิปวิดีโอให้น่าสนใจมากขึ้นนะคะ นั่นก็คือการตั้งกล้องในแบบโฟกัสต่างๆนะคะ จริงๆแล้วต้องบอกทุกคนอย่างนี้ให้ตอกย้ำกันอีกทีนึงเนาะว่าวันนี้ปัจจุบันนะคะ เราเนี่ยไม่ว่าเราจะทำธุรกิจอะไรเนี่ยการทำออนไลน์เนี่ยแล้วเอาตัวเองมาเอาขาข้างหนึ่งมาอยู่บนออนไลน์เนี่ยนะคะมันสุดยอดมากๆเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันจะเป็นใบเบิกทางอย่างหนึ่งเพราะยังไงยังไงคุณก็ต้องทำอยู่แล้วนะคะทำเร็วดีกว่าทำช้าทำตอนนี้ดีกว่าทำวันข้างหน้านึกออกไหมเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราอ่ะมีสื่อเป็นของตัวเองนะคะ วันนี้คุณมีโทรศัพท์ที่ดูแอมได้อยู่ตอนนี้นะคะ นั่นหมายถึงคุณมีสื่อทุกคนมีความเสมอภาคกัน แต่อยู่ที่ว่าจะใช้ความเสมอภาคแบบนี้นะคะ ออกดอกออกผลให้มันเกิดขึ้นยังไงบ้างเนี่ยนะคะ เรามีช่องเป็นของเราเองอยู่ที่ว่าเราจะดีไซน์อะไรถูกไหมคะ แล้ววันนี้การเข้าถึงคนหรือการที่ทำให้คนรู้จักเราได้เร็วที่สุดนะคะ ก็คือการอัดคลิปแล้วก็ไลฟ์นะคะ เพราะว่ามันมีรู้จักน้ำเสียงเรา รู้จักท่าทางเรา แล้วก็รู้จักคำพูดเรารู้จักไอเดียของเราผ่านคลิปวิดีโอหรือผ่านการไลฟ์ก็คือมันมีการเคลื่อนไหวถูกไหมคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงการตั้งกล้องนะคะ ยังไม่ได้พูด detail อื่นๆ การตั้งกล้องเนี่ยมีอยู่ 2 แบบด้วยกันนะคะ ที่ 1 ก็คือแบบนี้ที่คุณดูแอมอยู่ก็คือเป็น face to face ก็คือเรามองกันนะคะ แบบรักกันแบบนี้มองกันแอมโฟกัสคุณคุณดูแอมอย่างเงี้ยคุณจะเห็นว่าแอมอะคุยกับคุณคือสายตาเหมือนแอมคุยกับคุณแน่นอน คือแอมมองรูกล้องอยู่ตอนนี้นะคะ อันนี้คือแบบที่ 1 คือแบบทั่วไปแบบนี้คนก็จะทำแบบนี้กัน แล้วคุณจะเห็นอีกแบบหนึ่งแบบที่2เนี่ยคือเขาจะเอาสายตานะคะ ไปคุยอยู่อีกที่หนึ่งเช่น สมมติว่าแอมวันนี้แอมจะพูดแบบว่า วันนี้การทำออนไลน์นะคะ มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลย ถ้าคุณเนี่ยไม่ทำสื่อออนไลน์ เห็นป่ะ feel มันคนละอย่างกัน จะมีตัวอย่างให้คุณดูนะ การมองกล้องเนี่ยที่มองเป็นอีกทางหนึ่งเนี่ยมีหลายทิศทางมากนะคะ ไปดูวิดีโอกันค่ะ
เพจ I Amm Learning เนี่ยเป็นเพจที่จริงๆ มันเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้นะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า I Amm Learning เนาะมันใช้ชื่อแอมเป็นตัวกลาง แต่จริงๆ แล้วมันคือ I Amm Learning ก็คือฉันกำลังเรียนรู้นะคะ แล้ววันนี้
ผู้หญิงก็ต้องเนี้ยบ คือมันจะดูลุคเป็นแบบว่าคือคนขายประกันอะแต่เดี๋ยวนี้หนึ่งการแต่งตัวเปลี่ยนไปนะคะ คือด้วยอะไรมันเปลี่ยนไปทำให้คนรู้สึกว่าเป็นเพื่อนกับตัวแทนมากขึ้น แล้วคนก็เข้าใจแล้วรู้ว่าทำไมถึงจะต้องมีประกันมากขึ้น
เมื่อไหร่เวลามันจะผ่านไปเร็วๆสักที เมื่อไหร่ความรู้สึกแบบนี้จะหายไปสักทีในสิ่งที่คุณเป็นแบบนี้ แสดงว่าคุณน่ะยังไม่ตระหนักรู้ว่า สิ่งที่อยู่ตรงหน้า
คุณจะเห็นความหลากหลายเห็นไหมคะ ไม่ว่าเราขนาดเราตั้งกล้องเนี่ยนะคะ เป็นการมองอีกจุดหนึ่งเหมือนถูกสัมภาษณ์นี่แหละนะคะ แต่การพอยตาการวางท่านะคะ เพื่อการสื่อสารเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ว่าเราต้องคิดมาก่อนว่าวันนี้คอนเทนต์เนี้ยที่จะสื่อสารเนี่ยเราต้องการให้คนดูของเราเนี่ยรับสารรับ message นะคะเรื่องอะไร ให้เรารู้สึกว่าเออเหมือนเราถูกสัมภาษณ์หรือว่าเหมือนเราคุยกับเพื่อน การวาง acting ต่างๆเนี่ยมันไม่เหมือนกันถูกไหมคะ acting ของเราหรือ body language ของเราอะค่ะ มันจะต้องไปเรื่องเดียวกันกับเนื้อหาที่เราพูด เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะเป็นแนวตลกเราอาจจะแบบเฮ้ยอะไรวิ่งไปวิ่งมาอะไรอย่างเงี้ยได้ แต่ถ้าสมมติว่าเราต้องดีไซน์ก่อนนะนึกออกปะดีไซน์ว่าจะให้คลิปเราเป็นแนวไหน จะเป็น entertain ไหมจะเป็นแบบแนวความรู้ แล้วแฝงด้วยความตลกหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเราต้องดีไซน์แล้วเนื้อหามันจะสอดคล้องกัน เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยการทำออนไลน์ค่ะ มันคือการที่เราเป็นนัก creator creative อะ creator creative นะมันได้หมดเลยคือคุณจะต้องทำเป็นนึกออกไหมคะ คุณต้องทำเป็นแล้วคุณต้องทำการตลาดเป็น เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยการตลาดที่ดีที่สุดคือทำให้คนเห็นคุณบ่อยๆที่สุดนั่นแหละนะคะ คือการตลาดเริ่มต้นนะคะ วันนี้นะคะถ้าคุณมีคำถามนะคะ อยากจะปรึกษาคุณสามารถทักมาสอบถามแอมนะคะ ได้ทางไลน์แอดนี่เลยค่ะ @iammlearning นะคะ ทักมาสอบถามได้นะคะ แล้วถ้ามีคำถามเดียวกันเยอะๆเนี่ยนะคะ แสดงว่ามีปัญหาเยอะเรื่องนี้เนี่ยแอมจะทำคลิปวิดีโอมาตอบคำถามคุณ ถ้าเราไม่ทำออนไลน์วันนี้นะคะ สุดท้ายเราก็ต้องทำวันข้างหน้าอยู่ดี ตัดสินใจนะคะ ลงมือทำเรียนรู้วันนี้ดีกว่าที่คุณจะช้าเกินไป เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยไม่มีใครไม่สามารถเรียนรู้ได้นะคะ มีแต่แค่เขาไม่ได้ตัดสินใจที่จะเรียนรู้ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้ลงมือทำในสิ่งที่คุณคิดว่าคุณอยากทำแล้วก็ค่อยๆ พัฒนาปรับปรุงไปนะคะ ให้ I Amm Learning นะคะ อยู่เป็นเพื่อนคุณนะคะ เติบโตไปด้วยกัน เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ